นักท่องเที่ยวที่ชื่นชมธรรมชาติในท้องทะเล จัดกระเป๋ารอกันไว้ได้เลยครับ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา ได้เปิดให้เข้าเที่ยวชมเกาะรอก ราชินีแห่งท้องทะเลอันดามันของจังหวัดกระบี่กันแล้วครับ นายเนรมิต สงแสง หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา จังหวัดกระบี่บอกว่า ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ ทางอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา เตรียมเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าท่องเที่ยวชมความงดงามของเกาะรอก หมู่เกาะห้า กองหินม่วง หินแดง ถ้ำไม้แก้วอีกครั้ง หลังจากที่ได้ทำการปิดมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้การบริหารจัดการแหล่งท่องเที่ยวเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสอดคล้องกับสภาพอากาศ เนื่องจากเป็นช่วงลมมรสุม คลื่นลมทะเลค่อนข้างแรง และเป็นการเปิดโอกาสให้ทรัพยากรธรรมชาติได้ฟื้นตัว รวมทั้งมีความปลอดภัยในการท่องเที่ยว เนื่องจากเมื่อเข้าช่วงฝนมักจะมีคลื่นลมในทะเลค่อนข้างแรง และอาจจะเกิดอันตรายกับการเดินเรือได้ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ออกประกาศปิดการท่องเที่ยวและพักแรมในอุทยานแห่งชาติและวนอุทยานเป็นประจำทุกปี ส่วนแหล่งท่องเที่ยวบริเวณที่ทำการอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา แหลมตะโนด เกาะไหง เกาะตะละเบง น้ำตกคลองจากยังคงเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวตามปกติตลอดทั้งปี สำหรับเกาะรอกยังคงมีทรัพยากรธรรมชาติที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์หลากหลายทางชีวภาพ ตลอดจนความโดดเด่นทางความสวยงามของทัศนียภาพของเกาะชายหาดท้องทะเลแนวปะการังถ้ำและน้ำตก ที่มีลักษณะแปลกตาอันเกิดจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ จนได้รับการขนานนามว่าราชินีแห่งท้องทะเลอันดามัน ก่อนเปิดฤดูการท่องเที่ยวนี้ทางอุทยานได้มีการพัฒนาเกาะรอกให้มีความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น ทั้งที่พักและจุดดำน้ำตามแหล่งท่องเที่ยว มีการวางทุ่นจอดเรือ ทุ่นแนวเขตเล่นน้ำ มีการจัดโซนไว้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังได้จัดเจ้าหน้าที่ประจำจุดต่างๆ เพื่อให้กิจกรรมเล่นน้ำของนักท่องเที่ยวมีความปลอดภัยมากที่สุด
ครับในส่วนของแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นเป้าหมายสำคัญนั่นก็คือในส่วนของเกาะรอกนะครับราชินีแห่งอันดามันตอนนี้ก็มีการพัฒนาเสริมความสะดวกพื้นฐานเรื่องภูมิทัศน์ต่างๆนะครับที่จะไว้บริการนักท่องเที่ยวนะครับเราก็พร้อมนะครับหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้เจอกันนะครับเกาะรอกอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาหรือจุดแหล่งท่องเที่ยวอื่นทั้งเกาะห้าหรือต่างๆนะครับพร้อมรับนักท่องเที่ยวทุกท่านครับ
ครับในส่วนของการดำน้ำเนี่ยสะดวกสบายมากกว่าเดิมไหมครับตอนนี้
ครับในส่วนของจุดดำน้ำนะครับทั้งเกาะรอกนะครับเกาะห้าหรือเกาะโกลิมา นะครับก็มีความพร้อมนะครับ สะดวกสบายแน่นอนครับเรามีทุ่นจอดเรือที่ไว้บริการสำหรับเรื่องเรือนะครับทุ่นแนวเขตเล่นน้ำที่มีการกันโซนไว้อย่างชัดเจน นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่คอยประจำจุดท่องเที่ยวต่างๆเพื่อให้กิจกรรมเล่นน้ำของท่านท่านได้เพลิดเพลินและก็ปลอดภัยนะครับตรงนี้เรามีความพร้อมเต็มที่ครับ